อ่ะคนเริ่มทยอยมาแล้วจ้า คนเริ่มทยอยมาแล้วแต่ฟ้าฝนจะเป็นไงเนาะ <laughs> มืดไหมใช่ ฟ้าฝนฟ้าฝน ดูค่ะ อุ้ยไฟสว่างวาบวาบไป แสงสีไฟพร้อม
เฮ้ยนี่สอง channel ของเรานี่รัชนี Channel นี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอากำลังไลฟ์อยู่
<laughs>
<laughs>
อุ้ยมาจากไหนเนาะเนี่ยสวัสดีจ้ามาจากไหนกันจ๊ะ
สวัสดีจ้า
สองมาตะมาตะกระชอนจ้า
กระชอน
กระชอน
อยู่บาทนำหนึ่งไง
เจอกันอยู่ไม่ใช่นี้
อ๋อ
นะ
อ๋อ
พี่ไม้หรือเปล่า
พี่ไม้นั่นแหละ
อ๋อจ้ะ
พี่ไม้พี่ไม้
ฝนตกฉะเดี๋ยวออกจากบ้าน
เนี่ย
นี่เดี๋ยวตามกันมานี่นี่
มันจะไล่มาถึงนี่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่มาดอกมันตะเลิดออกไปนู่นแล้ว
เนี่ย
จะเลย ไล่มันไปโน่นสูงก็ได้ ไล่ไปบ้านนี่นู่นใครมาแล้วเนาะนู่นใครมาแล้วรถขาว เปิดไฟแมบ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 เอ้าใครมาแล้วไม่ทัน ใครมาตอนนี้รถหมอลิเกก็ทยอยมาแล้ว
หมอลิเก
เอาโคราชเรียกหมอลิเกแล้วเนาะ โคราชเรียกตัวตลก
ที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 
ภาคกลางเรียกอะไรนะ ภาคกลางเรียกตัวโจ๊ก
เช็ค สวัสดีครับ one two เฮ
โอ้โคราช
ฮะ
test ใหม่ test ใหม่ หมอลิเกก็ลืม
สวัสดีครับ
เอ้ยไม่ใช่รถใครอันนั้นไม่ใช่
อันนี้เท่าไหร่นี่
เช็ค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 
เท่าไหร่นี่เวลา
สวัสดีครับ one two
หนึ่ งนาทีครึ่ง
เฮฮะ เช็คสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอานาทีหนึ่ง
one two เฮฮะ เช็ค
ลมเย็นมากจ้ารอลุ้นกันเนาะคืน
เช็ค สวัสดีครับ one two
นี้จะเป็นอย่างไรคลิปนี้จบก่อนเด้อ
ฮะ